ค่ะทุกคน มื้อนี้นางพาไปเลาะสวนนะคะ เบิ่งนางบ่ได้อยู่บ้านเป็นอาทิตย์เลยนะคะทุกคน ต้นไม้ให้เพื่อนบ้านรักษาให้นะคะทุกคน ต้นผักแพวนะ นี่ ยังมีชีวิตรอดนะจ๊ะ นี่ โอ้ อันนี้หักค่ะทุกคน สงสัยลมแรงหรือยังไง ไม่รู้นะ ไม่เป็นไร ตะไคร่นางก็โอเค ยังรอดนะคะทุกคน นี่ดู โอ้ อันนี้อะไร ใครมาทำพังประตู โอ้ เออ นี่ล่ะ ป๊าด ต้นราสเบอร์รี่นะคะทุกคน ดกมากเลย เยอะมาก ทำไมแซกไม่เก็บไปกินนะ ให้เพื่อนบ้านดูแลให้นะคะทุกคน เขาไม่กินเลยอ่ะ เขาไม่เก็บเลย <laughs> เบิ่งสตรอเบอรี่นั่น โอ้ย แดงๆ สดๆ เยอะมากเลยค่ะทุกคน เก็บไปให้แม่ย่ากัน ดูจ้ะ โอ้ย ดอกกุหลาบก็ร่วงโรยนะจ๊ะ ดู ทุกคน ยังเยอะ เยอะมาก เบิ่งอันนั้นโดนกินไปแล้ว นกกินแน่เลย มันใหญ่มากเลย โอ้ย ต้นข้าวโพดนั้นก็ยังมีชีวิตนะจ๊ะ โอ้ย สะออนค่ะทุกคน สะออน สะออน เบิ่งนก ทั้งนกจักแมงกินแน่ นกกินแน่นะ เยอะจ้ะทุกคน ทั้งใบดอกกุหลาบปนกันไปนะ โอ้ย ซ้ำปลูกให้แมลงกินนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวนางพาไปเก็บหมากราสเบอร์รี่แม่ ป๊าดดู เพื่อนบ้านไม่เก็บกินเลยอ่ะ โอ้ย งามๆ เลยจ้ะ มันอยากจะเริ่มจะเหี่ยวแดดเลยเนี่ย มันแดด แดดค่ะทุกคน แดดคักแดดแน่ เก็บไปให้แม่ย่ากินก่อน เดี๋ยวไปเอาแนวใส่ก่อน คลิปนี้นางพามาชมต้นผักนางนะคะทุกคน ยังพาไปเบิ่งอันนั้น ไปเบิ่งอีกอันนึง ผัก ตรงนี้นะคะ นี่สตรอเบอรี่ทางนี้ก็หลายนะคะทุกคน มันอยู่ข้างในมองไม่ค่อยเห็นนะคุณนะ เป็นพวงเลยจ้ะ เป็นพวงมาเลยนะ นู่นนะจ๊ะ โดนกินไปแล้วนก ถ้าเป็นพื้นที่โล่งๆ นกก็จะกินนะ นี่ต้นถั่วลันเตานะคะ เบิ่งนางปลูกไว้พุ้นนะ เป็นดอกแล้วค่ะทุกคน เป็นดอกเป็นหมากแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงสิเก็บเฮ็ดสู่แม่ย่ากินนะ นี่ นี่นะคะ หมากพีค่ะทุกคน โตแล้ว โตแล้ว เก็บกินได้แล้วนะคะทุกคน มื้อนี้นางพามาชมเล็กๆ น้อยๆ นะจ๊ะ ต้นไม้นางรอดค่ะทุกคน ให้เพื่อนบ้านรดน้ำให้นะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคน ไปเก็บหมากสตอหมากเบอร์รี่ก่อนนั่นก็ได้ เบิ่ง โอ้ ฮอยนกกิน โอ้ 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 หมุนเข้าไปกัน หมุนเข้าไปกัน ป่าติโตบักโมบักแตงพุ้นนะ โอ้ นะ เก็บไปล้างเลยเด้อนะ หาหมากงามๆ อึ๊บ ว้าว เบิ่งหมากนี่ <laughs> เพื่อนบ้านไม่เก็บกินเลย มีแต่เพื่อนบ้านในสวนนี่เก็บกิน เจอเพื่อนบ้านเก็บไปกินแล้วค่ะทุกคน โดนสอยแหว่งไปข้างนึง <laughs> นี่ก็ตะอ่อนแม่ย่า เบิ่งหมากนี่ ปะติโท ปาดโท หมากใหญ่กว่าหมู่ ดูค่ะ Oh my god เก็บหน่อยนะจ๊ะ ขอเด็ดอย่างนี้เลยนะ นี่ใหญ่มาก ใหญ่มาก